มาดู Fortuner กันดีกว่าครับ Fortuner ครับตอนนี้ในประเทศไทยนะฮะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นรถที่นิยมที่สุดในอันดับหนึ่งของประเทศไทย คันนี้เข้าใหม่ครับ ปี 2016 เครื่อง 2.4 2.4V ไมล์แค่ 40,000 โลฮะ 40,000 โล ซื้อทำไมป้ายแดง ซื้อทำไมป้ายแดง โอเคครับ เดี๋ยวไปดู detail กันครับ ใหม่มากๆครับ ใหม่มากๆ 40,000 โลอ่ะ วิ่งแค่ 40,000 โล 40,000 โลเท่านั้นฮะ ฟังไม่ผิดครับ วิ่งแค่ 40,000 โลครับ 40,000 โลเท่านั้นครับ ป้ายแดงกันเลยแหละ เอาง่ายๆคือป้ายแดงเลย ครับ ป้ายแดงกันเลยทีเดียว ครับ ใหม่มากๆครับ ใหม่มากๆครับ ใหม่จริงๆ 40,000 โลนะฮะ ฟังไม่ผิดนะ 40,000 โล ใช้งานแค่ 40,000 โล ผ่อนประมาณ 20,000 ผ่อนประมาณ 20,000 ครับ ถ้าใครดาวเยอะก็อาจจะผ่อนถูกกว่านั้น เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ขับรถระดับ Fortuner เนี่ยก็คือ ไม่ค่อยฟรีดาวอ่ะ ส่วนมากจะมีตังค์ ครับผม ที่นี่ประกันเครื่องเกียร์เพลานะฮะ รับประกันเครื่องเกียร์เพลานะฮะ ดอกเบี้ยถูกนะฮะ มีคุณภาพครับ รถมีคุณภาพครับ ถ้ารถใช้งานหนักๆเกรดไม่ดีชนหนักป๋าเขาจะไม่เอามาทำมาขายนะครับ Fortuner ตอนนี้จอดอยู่ 30 คันนะฮะ เมื่อกี้คือคันใหม่ที่ผมพาเข้ามานะฮะ คันใหม่ที่ผมพาเข้ามา คันนี้ปี 2019 ล้านสี่ฮะ 1,410,000 บาทฮะ ฟังไม่ผิด 1,410,000 1,410,000 บาทฮะ ฟังไม่ผิดครับ ปี 2019 ฮะ ซื้อทำไมป้ายแดง ซื้อทำไมป้ายแดงฮะ ดูฮะ นี่ป้ายแดงเลย TRD นะฮะ TRD นะฮะ บอกไว้เลยตัวนี้ TRD นะฮะ แค่ล้านสี่ปี 2019 ฮะล้านสี่ปี 2019 ตัวนี้ล้านหกเลย ปี 2020 ใหม่ก็อีก ปี 2020 1,679,000 ครับ 1,679,000 ฮะ Fortuner รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้นะ ในประเทศไทยตอนนี้ Fortuner ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ อันดับหนึ่งฮะ มาดูคันนี้ครับ คันนี้แค่1,50,000ครับปี 2018 1,50,000ฟังไม่ผิดครับ 2.4V 2.4V ฟังไม่ผิดฮะนี่ล้อ TRD ด้วย TRD ด้วย 2.4V นะฮะ 2.4V ปี 2018 ฮะฟังไม่ผิดฮะ ฟังไม่ผิดครับปี 2018 ฮะฟังไม่ผิด อ่ะฮะ คันนี้ 1,19,000 บาทปี 2018 เหมือนกัน 119,000 บาท 119,000 บาทครับ ซื้อทำไมป้ายแดง1.5 ล้าน 1.6 ล้านซื้อทำไม เอานี่ไปใช้ดีกว่าแล้วที่นี่ไม่มีใช้งานหนักไม่มีใช้งานเยอะไม่มีชนฮะ การันตีเครื่องเกียร์เพลา warranty เครื่องเกียร์เพลาฮะไม่มีชนหนักที่นี่ไม่มีนโยบายรถชนหนักไม่มีครับ ไม่มีมาย้อมแมวขายไม่มีไม่งั้นอยู่ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ คันนี้1,50,000 บาทครับปี 2018 150,000 บาท จะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ฮะ 20,000 ผมเชื่อนะคนที่ขับ Fortuner ไม่มีหรอกครับว่าจะมาฟรีดาวอะไรเงี้ยไม่มีหรอกมีตังค์ โดยมากนะครับคนขับ Fortuner มีตังค์ฮะ ครับ มาดูคันนี้ฮะ1,170,000 บาทปี 2016 ครับ 1,170,000 บาทฮะ1,170,000 บาทฟังไม่ผิดครับ1,170,000 บาทครับ ผ่อนประมาณ 20,000 พี่ 20,000 เท่านั้น 20,000 ครับ รถเราเยอะมากจริง รถเราเยอะมากจริงๆ Fortuner เยอะฮะ เยอะมากจริงๆฮะ เยอะจริงๆฮะ คันนี้น่าจะหลักแสนฮะ749,000 ปี 2012 ดูใหม่มาก แต่งอย่างสวยอ่ะ นี่ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะเป็น TRD ชุดแต่ง TRD โฉมเก่า เป็นอีกโฉมหนึ่งฮะ TRD โฉมเก่าอีกโฉมหนึ่งฮะ สวยมากฮะแต่งสวยทำสวยมากคันนี้สวยมากๆฮะ700,000 กว่าบาทฮะ700,000 กว่าบาทได้รถสวยขนาดนี้ฮะ ซื้อทำไมป้ายแดง รถเยอะจริงๆครับรถเยอะจริงๆคันนี้559,000ครับ559,000 559,000ฟังไม่ผิดครับ559,000ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะปี2010 2500เอ้ย2009 2009ขอโทษ2009คือวันนี้เรามาลุยไหนๆก็เข้าดูลุย Fortuner แล้วเราก็จะดูให้จบไปเลยคันนี้749,000ครับ749,000รถเยอะจริงๆที่นี่รถเยอะจริงๆปี 2013 ครับใครสนใจคันไหนทักผมมาเลยนะทักมาเลยทักมาเลยครับ ทักได้ฮะ คันนี้ 699,000 ครับ ปี 2012 ครับ ฟังไม่ผิด 699,000 ครับ ปี 2012 ฮะ ใครสนใจทักแชททักไลน์ส่วนตัวผมมาเดี๋ยวผมลดให้จริงนะ ลดให้จริงไม่บอกใครด้วย ไม่บอกใครเลย อ่ะฮะ รถมันเยอะจริงๆครับ แล้ววันนี้ไม่ค่อยสบายด้วยเจ็บคอ 619,000 ครับ ปี 2009 619,000 ครับ รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ของประเทศไทยนะ Fortuner นะ Fortuner นะ วันนี้ผมจะให้ดูแต่ Fortuner เดี๋ยวนะจอด ข้างในจอดอีกเพียบ จอดอีกเพียบครับกำลังล้างอยู่ เยอะครับ Fortuner เยอะมาก ไม่ต้องซื้อที่ไหนครับ ซื้อที่นี่เหมือนป้ายแดงฮะนี่อีก4-5 คันนะฮะแต่น่าจะจองแล้ว สนใจคันไหนทักมาเลยนะ คนอยากได้ Fortuner ป้ายแดงหรือว่าน้องป้ายแดงราคาเท่าไหร่ทักผมมาเลยนะ วันนี้ผมเจ็บคอผมไม่ค่อยสบาย เอาเป็นว่านะฮะกล้วยอยู่ตรงนี้ครับเบสคาร์ออโต้สาขาสำนักงานใหญ่ร่มเกล้ามีนบุรีนะฮะ บอกไว้เลยว่าที่นี่การันตีเครื่องเกียร์เพลารถใช้งานไม่หนักเหมือนคันที่ผมบอกว่าคันที่เข้ามาใหม่ฮะใช้งานแค่หมื่นโล 40,000 โล ซื้อทำไมป้ายแดง ถูกกว่ากันเกือบครึ่ง แค่ 40,000 โลฮะบอกไว้เลยนะ ประกันเครื่องเกียร์เพลาเราดูแลให้ทุกอย่างนะครับ โอเคครับ ดอกเบี้ยถูกน้องๆป้ายแดง ดอกเบี้ยถูกน้องๆป้ายแดงครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ